จากชุมชนที่ได้รางวัลต้นแบบด้านประชาธิปไตยชวนมาดูชุมชนที่คนในพื้นที่กำลังได้รับผลกระทบอย่างหนักจากโควิด สิบเก้า นะครับ หนำซ้ำยังมีหลายหมู่บ้านที่ไม่มีไฟฟ้าใช้แล้วก็ไม่มีถนนครับ พวกเขาจึงคาดหวังว่าการเลือกตั้งอบต.ในครั้งนี้จะได้ผู้นำที่เข้าใจถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิตควบคู่กับการพลิกฟื้นการท่องเที่ยวในชุมชน ที่นี่คือตำบลกื้ดช้าง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ปางช้างเอกชนเขตตำบลกื้ดช้างอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ เริ่มกลับมามีนักท่องเที่ยวบ้างแล้ว แม้จะยังไม่ใกล้เคียงช่วงก่อนเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่เคยมีนักท่องเที่ยวเฉลี่ยวันละกว่า สองพัน คน แต่ก็สร้างความหวังว่าเม็ดเงินจะกระจายในชุมชนกื้ดช้าง ที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยการท่องเที่ยว ตำบลกื้ดช้างเคยมีปางช้างเกือบ สามสิบ แห่งมีบริการท่องเที่ยวเชิงผจญภัยริมลำน้ำแตงจำนวนมาก แต่เมื่อไม่มีนักท่องเที่ยว ส่วนใหญ่จึงต้องปิดกิจการไป ความคาดหวังกับการเลือกตั้งสมาชิกและนายกอบต.ที่กำลังจะเกิดขึ้น จึงเน้นไปที่ผู้นำที่จะสามารถพัฒนาการท่องเที่ยวให้ดีขึ้น
เราอยากได้คนที่มีวิสัยทัศน์ในการที่จะส่งเสริมผู้ประกอบการด้วยนะคะ คืออย่างบางพื้นที่ในอำเภอแม่แตงนะคะบางพื้นที่เขายังเป็นพื้นที่ที่ไม่ถูกต้องอย่างซิปไลน์ เขายังใช้พื้นที่ป่า เราจะมีช่องทางไหนไหมที่ว่าจะให้เขาทำเรื่องได้ถูกต้อง
แม้ด้านหนึ่งการท่องเที่ยวจะช่วยสร้างงานสร้างรายได้ แต่ผลพวงจากการท่องเที่ยวก็อาจสร้างปัญหากับชุมชน ทั้งปัญหาขยะ อาชญากรรมและสิ่งแวดล้อม สิ่งต่างๆเหล่านี้เอง ที่กลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่ ผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรก ให้ความสำคัญ และอยากให้ผู้นำคนใหม่มีนโยบายที่ตอบโจทย์มากขึ้น
สร้างแหล่งท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น การรุกล้ำของธรรมชาติก็ มากขึ้นใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นธรรมชาติที่สวยงามนั้นลดลงค่ะ บางแห่งก็จะเป็นการ รุกล้ำด้วยการพื้นที่เพาะปลูก จึงทำให้แบบภูเขาบางที่เป็นแบบภูเขาหัวโล้นค่ะ
บางทีเนี่ย เราไม่รู้ว่าจะต้องกำจัดขยะยังไงอาจจะด้วยการเผาบ้างหรือว่า แบบ เอาไปทิ้งบ้างต้องมีที่ทิ้งที่สะอาดอะค่ะอยากให้มันเป็นระบบดีมากขึ้นค่ะ
พื้นที่กว่าร้อยละแปดสิบของตำบลกื้ดช้างเป็นพื้นที่ป่า และหลายชุมชนอยู่ในเขตอุทยานและเขตป่าสงวนแห่งชาติ การพัฒนาสาธารณูปโภค ทั้งไฟฟ้าและถนน จึงมีข้อจำกัดด้านกฎหมาย ขณะเดียวกันงบประมาณของอบต.ก็มีอยู่อย่างจำกัด ปัจจุบันหลายๆหย่อมบ้านจึงยังรอคอยการพัฒนา
อย่างหมู่เจ็ดที่ผมว่าเนี่ย มันมีอยู่เจ็ดหย่อมบ้าน หย่อมบ้านที่ไฟฟ้าเข้าถึงมีแค่หย่อมเดียวที่เป็นหย่อมบ้านหลัก อีกอีกหกหย่อมบ้านไฟฟ้าส่วนใหญ่ก็ได้จากโซลาร์เซลล์นะครับ ยอดสามสิบกว่าล้านแต่งบพัฒนาปีหนึ่งอยู่ที่ประมาณสักสามล้านกว่าเอง แล้วมันมีทั้งหมดแปดหมู่บ้าน
ตำบลกื้ดช้างนอกจากชาวไทยแล้ว ยังมีกลุ่มชาติพันธุ์อีกถึงห้ากลุ่ม ได้แก่ลาหู ม้ง ปกากยอ ลีซอ และอาคา รวมประชากรตามทะเบียนราษฎร์กว่า ห้าพันห้าร้อย คน ไม่รวมประชากรแฝงอีกกว่า สองพัน คน จึงเป็นความท้าทายของสมาชิกและนายกอบต.คนใหม่ ในการเข้าไปพัฒนาคุณภาพชีวิต ควบคู่กับการพลิกฟื้นเศรษฐกิจด้วยการท่องเที่ยวในชุมชน ท่ามกลางข้อจำกัดและบริบทที่หลากหลาย